ค่ะในวันนี้ค่ะที่เดินทางมาที่สอนอห้วยขวางอะค่ะเราจะมาดำเนินคดีอะไรแล้วก็โดนสแกมเมอร์หลอกในลักษณะแบบไหน
ให้แม่เดซี่เริ่ม
คือต้องบอกก่อนว่าเริ่มแรกเดิมทีเนี่ยคือตัวน้องลิลลี่เนี่ยได้มีการโพสต์โปรโมทอยู่แล้วใช่ไหมคะว่าจะขายพลอยพาราบ้าสี่สิบล้านห้าสิบล้านอะไรก็ว่ากันไปทีนี้ก็มีเอ่อน้องน้องคนหนึ่งอ่ะติดต่อมาทางไลน์แล้วบอกว่าใช่พี่เอ่อใช่ผู้จัดการของลิลลี่ไหมคะบอกใช่ค่ะเขาบอกว่ามีเอ่อมีท่านผู้ใหญ่ท่านหนึ่งสนใจที่อยากจะได้พลอยพาราบ้าพลอยของน้องก็เลยบอกว่าโอเคงั้นคุยกับพี่เดซี่ได้เลยแล้วนี่เขาก็ให้ contact ของผู้ใหญ่ท่านนั้นปรากฏว่าพี่เดซี่อ่านจากไลน์ก็คือชื่อจุดๆๆนามสกุลชื่อนามสกุลดังนี่แหละ พี่ก็ได้คุยกับเขาเบื้องต้นเขาบอกว่าเขาอยากจะคุยกับน้องลิลลี่เพราะว่าจำนวนเงินเนี่ยมันค่อนข้างเยอะ พี่ก็บอกโอเคเดี๋ยวให้ contact ของน้องลิลลี่ไปแล้วก็พี่ก็โทรบอกลิลลี่ว่าลิลลี่คุยกับเขาหน่อยนะเพราะเขานามสกุลดังเขาน่าจะอยากได้จริงๆแล้วหลังจากนั้นก็คือลิลลี่อ่ะก็เป็นคนพูดคุย ต่อเลย ซึ่งลิลลี่พอพูดคุยเสร็จแล้วเนี่ยลิลลี่ก็บอกว่าแม่ เขาน่าจะเป็นสแกมเมอร์นะเขาน่าจะมาหลอกลวงเพราะว่าพฤติกรรมการที่เขาตกลงซื้อขายมันค่อนข้างง่ายเกินไปและก็มีการแบบให้โอนผ่านแอปพลิเคชันซึ่งจะเป็นการโอนจากต่างประเทศเข้ามาในเมืองไทยซึ่งตรงเนี้ยลิลลี่เขาค่อนข้างฉลาดแล้วมาตอนเนี้ยก็เลยแบบว่าไม่ไม่ได้โดนไม่ได้โดนหลอกอีกถ้าเป็นเมื่อก่อนก็อาจจะโดนหลอกอีกก็เลยบอกว่าเออลิลลี่โชคดีนะที่ลิลลี่ไม่ทำตามเขาเพราะไม่งั้นอาจจะโดนเอ่อฟอกตังค์หรือเปล่าเพราะมันมีการโอนเงินจากต่างประเทศหรือโกงหรือหลอกยังไงอะไรอย่างเงี้ยแต่ตรงนี้เดี๋ยวให้ลิลลี่อธิบายเพิ่มเติมเนาะ
ค่ะก็ อ่าเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานะคะก็มี อ่ามิจฉาชีพคนหนึ่งอ้างชื่อนามสกุลดังที่หนูออกมาหนูอยากปกป้องสิทธิ์ของ อ่าคุณแป้งล่ำซำด้วยเพราะว่าหนูเป็น
อืม
เอฟ ซี คุณแป้งแล้วก็อ้างชื่อลูกหนี้หนูที่มีกระแสอยู่ตรงนี้หนูก็อยากจะออกมาปกป้อง อ่าความปลอดภัยของลูกหนี้หนูด้วยเพราะว่า มิจฉาชีพคนนี้เดิมทีเนี่ยเขามาขอซื้อพลอยในราคา สี่สิบ ล้าน ซึ่งหนูตั้งเป้าขายที่ ห้าสิบ ล้านบาทนะคะ ทีนี้เขาบอกว่าเขาเตรียมเงินไว้แล้ว เพิ่งคุยกันวันนั้นวันแรก แล้วเขาบอกว่าเขาเตรียมเงินเอาไว้แล้ว ทีนี้เขาพร้อมที่จะโอนเงินให้ลี่เลย แต่เขาขอในราคา สี่สิบ ล้าน ซึ่งลี่ก็โอเค ด้วยความที่ลี่บอกเขาว่างั้น ถ้าคุณไม่ได้อยู่เมืองไทยให้ทนายมาคุยไหม แล้วก็ให้ทนายมาดูพลอย เขาก็บอกว่าได้ไม่มีปัญหา แต่ตอนนี้พร้อมโอนเงินให้ อ่า เดี๋ยวโอนเงินให้คุณลี่ก่อน ลี่บอกว่าโอนเงินในรูปแบบไหน ถ้าเงินเข้ามา อ่า บัญชีลี่เนี่ย สี่สิบ ล้าน ลี่ต้องเสียค่าภาษี สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะ แล้วเขาบอกว่าเรื่องภาษีไม่มีปัญหา เดี๋ยวเขาจะจ่ายให้เต็มเลย เขาจะจ่ายค่าภาษีให้ด้วย ซึ่งตรงเนี้ยลี่เริ่มเอะใจมันดีเกินไป ถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ยลี่ก็คงทำแล้ว แต่ตอนนี้มันเป็นชิ้นสุดท้ายที่ลี่มีนะคะ ลี่ก็เลยให้ผู้ใหญ่ของลี่เนี่ยพูดคุยกับเขาเกี่ยวกับการรายละเอียดการซื้อขาย ซึ่งผู้ใหญ่ของลี่อ่ะก็คุยบอกว่าถ้าคุณบริสุทธิ์ใจที่จะซื้อจริงๆ เราก็ขออนุญาตบันทึกเสียงเอาไว้ ทีนี้ทางฝั่งนั้นนะคะเขาก็โกรธโมโหบอกว่าลี่กับผู้ใหญ่เนี่ยไปดูถูกเขา แล้วเขาบอกว่าจะแจ้งความดำเนินคดีลี่ให้หนักกว่าลูกหนี้ของลี่ เขาอ้างชื่อลูกหนี้ของลี่ที่เป็นกระแสอยู่ตอนนี้ทุกคนก็ทราบ ลี่ก็ไม่เข้าใจว่าเอ๊ะทำไมแบบนี้เป็นยังไง เราก็ขอโทษขอโพยไป สุดท้ายไม่รู้อะไรเกิดขึ้น เขาก็พูดพูดจาไม่ดี พูดไม่ต่างจากลูกหนี้ของหนู พูดอีต่างด้าวบ้างแหละกะหรี่บ้างแหละ เอ่อ หลายๆอย่างแบบว่าเป็นคนละเมืองชั้นต่ำ เธอนอนกับพ่อฉัน พยายามพูดอะไรแบบนี้
เพียงแค่เราจะขออัดเสียงเขาตอนที่ทำซื้อขาย
แล้ว ไม่ตอนตอนตอนที่ลี่บอกเขาว่าไม่เป็นไรถ้าพี่อยากฟ้องพี่ก็ฟ้องได้ หลักฐานหนูมีมันชัดเจน
อืม
หนูแค่ปกป้องสิทธิความปลอดภัยของตัวเอง ทีพอพูดแบบนี้เขาก็เปลี่ยนเลย เขาบอกว่าเธอจะต้องเป็นข่าวดังแน่ๆ ฉันจะไม่ให้เธอยืนอยู่ในสังคมนี้ หนูก็เลยเอาการพูดเนี่ยไปโพสต์เลย
อืม
เพื่อเพื่อตอบสนองว่าหนูไม่ได้กลัวเขานะเออคุณทำผิดนะ
อืม
คุณอย่ามาทำแบบนี้ ทีนี้หนูก็ไปโพสต์ หนูก็ไปพูดกับเขาว่าหนูโพสต์แล้วนะพี่ ถ้าพี่อยากให้เป็นข่าว มันจะเป็นแน่นอน
อืม
ทีนี้เขาบอกว่า เออเขาก็พูดนั่นแหละ เธออีต่างด้าวนู่นนี่นั่นคือหลักการการพูดคุยเนี่ย มันเหมือนลูกหนี้หนูที่บินออกไปนอกประเทศ แล้วก็เหมือนลูกหนี้หนูหลายคนก็พูดแบบนี้ ซึ่งหนูก็สงสัย หนูก็เลยพูดกับเขาไปว่า พี่เป็นเอ่อเป็นเป็นเพื่อนกับลูกหนี้หนูหรือเปล่า เออทำไมพูดแบบนี้ เอ๊ะ หนูก็สนุกกับพี่นะ เออ พี่เป็นอะไรหรือเปล่า เขาพูดอะไรมาหนูก็ค่ะ ขอบคุณค่ะ
อืม
อะไรเงี้ย เขาพยายามพูดเหมือนพยายามจะแบล็กเมล ทีเนี้ยหนูก็บอกว่าหนูไปโพสต์แล้วนะพี่ เขาบอกว่า no สน no care ฉันได้ค่าจ้างมาแล้ว
อืม
ซึ่งตอนที่ตอนที่เขาพูดหลักการไม่ดีเนี่ย หนูก็สงสัยอยู่แล้ว ทีนี้เขาบอกว่าได้ได้ค่าจ้างมาแล้วเนี่ย
อืม
หนูก็เลยคิดว่า เอ๊ะ ใครจ้างเขามา แต่สิ่งที่มิจฉาชีพคนนี้พูดเนี่ย หนูไม่ได้ปักใจเชื่อร้อยเปอร์เซ็นต์แต่พฤติกรรมการพูดมันมันมันกำลังสื่อให้หนูสงสัยลูกหนี้หนูบางคน ที่หนีออกนอกประเทศหรือในประเทศหนูไม่ทราบ เขากำลังปั่นหนูหรือเปล่า
อืม
ทีเนี้ยเขาก็ด้วยความที่หนูจับได้ หนูก็พูดดีๆกับเขาว่าหนูเข้าใจนะพี่ หนูไม่เป็นไร มันเป็นกรรมของหนู หนูต้องรับกรรมให้ได้ แต่พี่อย่าทำแบบนี้อีกเลย หนูให้อภัย ก็พูดดีกับเขาแหละ
อืมอืม
เขาก็บอกเขาไม่ได้อยากทำแบบนี้ แต่เขาจ้างมา ฉันก็ติดตามเธอนะ เธอเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยว แต่ว่าฉันไม่มีทางเลือกอะไรเงี้ย นี่บอกงั้นขอหลักฐานหน่อยได้ไหม ซึ่ง หนูก็เลยมาแจ้งความที่เนี่ยแหละ ก็อยากให้เจ้าหน้าที่ตำรวจ ให้ ให้พิจารณาว่าเรื่องเนี้ยมันเป็น เป็นข้อจริงเท็จมากน้อยแค่ไหน
เรา
หลักฐานอะไรอะ
เรา
ทีนี้หลักฐาน คนนี้นะคะเขาอ้างชื่อตระกูลดังนะคะ ตระกูลของคุณแป้งล่ำซำ เป็นตระกูลเขาชื่ออรพันธ์ล่ำซำ เขาพูดว่าอย่างนั้น
อืม
ซึ่งหนูไม่เชื่อ เขากำลังใส่ร้ายตระกูลล่ำซำทำอะไรไม่ดีหรือเปล่า หนูคิดแบบนั้นนะคะ แล้วทีนี้เขาก็อ้างชื่อของเอ่อ ลูกหนี้หนูที่มีสามีเป็นนักการเมือง หนูไม่ได้กล่าวหานะคะ แต่ว่าเขาพูดแบบนั้นจริงๆ อันนี้ค่ะเขาเขียนว่าจริงๆไม่ได้อยากทำแต่ไม่มีเงินจึงต้องรับบททำ เขาหลอกให้มาเอาพลอยของหนูน้องหงฟ้า แต่อยากแคปได้ไหมพี่จะบอกทุกอย่างสงสารจริงๆ คนที่อยู่เมืองนอกกับคนที่อยู่เมืองไทยเขารวมมือกันจับมือกันมาจ้างอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
หาไว้ก่อนนะครับ ซ้ายนะครับบังหน้าครับ เข้านี้เลยนะครับ
พี่ลิลลี่มีการทักไปหาทางพี่แป้งไหมฮะทางคุณแป้ง
หนูไม่รู้จักพี่แป้งอ่ะ หนูไม่รู้จะทักยังไง แต่หนูก็อยาก ฝากหวังว่าพี่แป้งจะจะเห็น จะเห็นที่หนูออกมา
อืม
เพราะว่าเขาทำให้ตระกูลของพี่แป้ง ไม่ดีเลย
อืมอืมอืม
อืม เพราะว่าหนูไม่เชื่อว่าตระกูลของพี่แป้งจะใช้ถ้อยคำแบบนี้หรือทำพฤติกรรมแบบนี้
อืม
หนูก็อยากออกมาปกป้องสิทธิ์เอ่อครอบครัวของพี่แป้งด้วย เพราะหนูเป็น เอฟ ซี เขามาตั้งนานแล้ว
อืม
แล้วก็ นี่ก็บอกว่า อ่า งั้นหนูขอดูดูหลักฐานได้ไหม เขาก็ส่งสลิปมา อืม สลิปการว่าจ้าง
ที่ถูกพับเป็นสลิปนะคะทุกคน ข้างล่างเป็นสลิป
อืม ข้างล่างเป็นสลิปนะคะ จริงๆมันเปิดเต็มไม่ได้หรอกค่ะ
มันมีชื่อเขาปิดมันมีชื่อเขา
เออ มันมีชื่อ มันมี มันมีชื่อของ เอ่
นักการเมืองท่านหนึ่ง
อ นักการเมืองท่านหนึ่ง
อืม
ที่ นั่นแหละมีชื่อที่เป็นกระแสกับ
เป็นกระแสอ่าอ่าอ่า
อืมซึ่งเราไม่รู้ว่า
ที่
กับเราตอนนั้น
ปลอมหรือจริง
ซึ่งตรงตรงนี้หนูขอขอแจ้งนักการเมืองท่านนี้นะคะ แล้วก็ภรรยาของนักการเมืองท่านนี้ด้วยว่าหนูเนี่ย ไม่ได้ปักใจเชื่อร้อยเปอร์เซ็นต์นะ มิจฉาชีพคนนี้กำลังจะทำให้ตระกูลของคุณแป้งล่ำซำและก็ตระกูลของนักการเมืองท่านนี้เสื่อมเสีย หนูออกมาเพื่อปกป้องความปลอดภัยของตัวหนู และก็ปกป้องความปลอดภัยของทุกคน ถ้าพี่นักการเมือง เอ่อ โดนกล่าวอ้างแบบนี้ พี่กับภรรยาต้องออกมาชี้แจงนะคะ เพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยประชาชนจะเข้าใจผิด หนูก็เกือบเข้าใจผิดด้วยนะคะ ก็ถึงหนูจะไม่ได้ชอบใจมากเท่าไหนที่เรามีปัญหากัน แต่หนูก็
อืม
ไม่ใส่ร้ายใคร ไม่ใส่ร้ายใคร แล้วก็ไม่อยากให้ใครใส่ร้ายพี่ๆด้วย อยากให้พี่ออกมาปกป้องสิทธิ์แล้วก็พูดความจริงนะคะ เพราะตอนนี้ลี่เอาหลักฐานทั้งหมด มาที่สน.จะให้ พี่ตำรวจเขาได้สืบค้นหาความจริงว่าความจริงมันเป็นยังไงนะคะก็
จริงๆมันมีอะไรที่มากมายนอกเหนือจากนี้ไหมที่เป็นการว่าแบบถูกว่าจ้าง
มีเยอะเลยค่ะ
มีเยอะมีเยอะ
มีเยอะเลยค่ะในนี้เป็นหลักฐาน
แต่ว่าเอา
ทั้งหมด
อืม
ที่เขาแอบอ้างตระกูลล่ำซำแล้วก็นักการเมืองท่านนี้ ครอบครัวนักการเมืองท่านนี้ มีเยอะมากๆ ซึ่ง ถ้าหนูเป็นเมื่อก่อนหนูปักใจเชื่อไปแล้ว เอ้ยทำไมทำแบบนี้นะ ทำไมถึงต้องทำร้ายหนูขนาดนี้ หนูจะปักใจเชื่อแต่ด้วยความที่หนูโดนหลอกมาเยอะ
อืม
แล้วหนูก็เลย ต้องอยากปกป้องความปลอดภัยของทุกคนค่ะตัวหนูด้วย
อืม
อันนี้เขาทักมาตั้งแต่ตอนไหนพี่ลี
เขาเอ่อเขาทักหนูมาประมาณ เมื่อ
แล้วติดต่อติดต่อ
สองอาทิตย์ได้ไหม
เอ่อประมาณสองอาทิตย์อะค่ะ
ประมาณสองอาทิตย์
คือติดต่อมาหาพี่เดซี่ก่อน
ใช่
ใช่ค่ะ ทีนี้เขาก็ เหมือนรู้เรื่องของหนูเยอะแยะมากมาย แล้วก็รู้เรื่องของแม่เดซี่ด้วยมาปั่นให้หนูมีปัญหากับแม่เดซี่ลี่คิดว่าพฤติกรรมแบบเนี้ยมันเหมือน
เออ
มันเหมือนคนที่หนีออกนอกประเทศ เหมือนเดะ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 เลย มันก็เหมือน เอ่อลูกหนี้หนูหลายคนก็ทำพฤติกรรมแบบนี้
แต่ก็ยังไม่ปักใจเชื่อว่าเป็นใครก็เอาหลักฐานส่งให้ตำรวจก่อนเพื่อ
อืม
ใช่หนูไม่ปักใจเชื่อว่าเป็นใคร
ให้หา
หนูจะเอาหลักฐานส่งให้ตำรวจก่อน ก็ หนูไม่ มันจะเป็นเรื่องจริงหรือไม่จริง หนูไม่โกรธ หนูเข้าใจนะคะ
อืม
แต่ก็แบบว่าขอโอกาสให้หนูได้ ได้ได้มีได้มีความเติบโตเถอะค่ะหนูขอเถอะค่ะหนูไม่เหลืออะไรแล้วจริงๆแล้วก็หนูก็เป็นผู้หญิงคนเดียวที่ต้องเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่นะคะหนูก็เข้าใจว่าพี่ไม่ชอบหนูบางทีหนูออกมาแบบนี้มันอาจจะกระทบจิตใจของพวกพี่แต่ก็อยากให้พี่เข้าใจหนูด้วยนะคะอย่าเกลียดหนูเลยพี่ถ้าให้อภัยหนูได้ก็ให้อภัยหนูเถอะหนูยอมทุกอย่างแล้วจริงๆแล้วหนูก็ไม่อยากมีกระแสดราม่าอีกแล้วมันเหนื่อยมากหนูจะเป็นซึมเศร้า
กับกับ กับทางสแกมเมอร์นี่เขาได้มีการ delete account ไลน์ที่ได้มีการพูดคุยกันออกไปหรือยังหรือว่ายัง
ยังติดต่อกันอยู่ไหมตอนนี้
ยังสามารถติดต่อเขาได้อยู่
ตอนนี้ติดต่อเขาไม่ได้เลยตอนแรกอ่ะเขาอ่ะจะส่งเอกสารหลักฐานที่ที่ชัดเจนกว่านี้แต่เนื่องจากที่หนูเป็นคนอารมณ์ร้อนนะคะหนูก็เลยเอาหลักฐานที่เขาส่งมาให้อย่างเช่นสลิปนี้อะค่ะการพูดคุยโพสต์ไปแล้วเขาก็เลยบอกว่าทำไมฉันจะช่วยเธอทำไมเธอทำแบบนี้ตอนนี้เขารู้ตัวแล้วนะ
เออ โพสต์ไปแล้วเออ เออ
ว่าอ่าฉันมาบอกความจริงกับเธอเธอก็เธอจะทำอะไรก็แล้วแต่เธอละกันหนูก็อยากจะฝากถึงมิจฉาชีพคนนั้นว่าสิ่งที่คุณพูดอะถ้ามันจะจริงหรือว่าไม่จริงฉันไม่เชื่อคุณนะคะลี่ไม่เชื่อคุณ
เออ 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 จนกว่าจะเห็นหลักฐานเงี้ยหรอ
อืมจนกว่าจะเห็นหลักฐานแต่หลักฐานตรงเนี้ยมันก็ชัดเจนแต่ก็ไม่รู้ว่าฝั่ง
อยากอ้อนวอนเขาไหมเผื่อถ้าเขาได้ดูอย่างเงี้ยอยากให้เขาส่งหลักฐานตัวจริงมาให้อย่างเงี้ย
คือจริงๆก็อยากให้เขาเมตตาจริงๆถ้าเกิดมันเป็นความจริงก็อยากให้เขาส่งหลักฐานมาให้ลี่นะยังไงหนูก็มั่นใจว่าพี่ก็ไม่อยากทำร้ายหนูหรอกแล้วสิ่งที่พี่พูดอ่ะพี่ก็เจตนาจะช่วยหนูเหลือช่วยเหลือหนูจริงๆนั่นแหละแต่ด้วยความที่หนูเป็นคนอารมณ์ร้อนคิดเขาเรียกอะไรคิดเท่าไม่ถึงการอะไรอย่างเงี้ยหนูก็ขอโทษพี่ละกันที่ทำให้พี่มิจฉาชีพลำบากหรือก็หรือเสียหายจากผู้ว่าจ้างหนูขอโทษแต่ว่าให้พี่กลับมาเมตตาหนูเหมือนเดิมนะคะถ้ามันคือเรื่องจริงหนูสนหนูสัญญาว่าหนูจะพยายามปกป้องความปลอดภัยพี่ให้ได้มากที่สุดแล้วหนูจะไม่เอาความพี่เลย
อืม อืมโอเค
โอเคพอละพอ
กับเรื่องนี้กับเรื่องนี้ลิลลี่มีความกังวลใจหรือว่ากลัวอะไรอีกไหมคะ
หวั่นกระทบกับตอนนี้ที่เราอยู่ชั้นศาลด้วยไหม
ก็ก็กังวลนะคะเพราะว่าก็ก็กังวลเหมือนกันค่ะเพราะว่า
อืม
ต้องต้องบอกว่าตอนนี้หนูไม่เหลืออะไรแล้วจริงๆอะค่ะหนูถึงหนูจะมีคอนโดหรือมีพลอยแต่มันขายไม่ได้แล้วเงินหนูก็ไม่มี
เออ
ทีเนี้ยหนูไม่มีเงินหนูไปไปหนูไม่อยาก ฟ้องทนายหรืออะไรแล้วมันมันหนูอยากอยู่เป็นคนปกติแล้วก็ทำงานเลี้ยงลูกอะค่ะ อืมอยากให้ลูกหนี้หนูทุกคนเห็นใจหนูด้วยหรือว่ามิจฉาชีพทุกคนอย่าพยายามมาหลอกมาปั่นหนูเลยนะอะไรเงี้ย
หลังจากนี้ต้องระมัดระวังตัวขึ้นไหมเวลามีคนทักมาที่แบบ
มาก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 ๆตอนนี้หนูก็
แปลกหน้า
อ่าหวังพึ่งเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วก็หวังพึ่งอ่าท่านผู้ใหญ่บ้านผู้ใหญ่เมืองก็เมตตาเด็กเด็กคนนี้ด้วยนะคะช่วยช่วยเหลือหนูด้วยนะคะ
อืม
ช่วยมา ทำให้มันกระจ่างด้วยนะคะหนูไม่รู้ว่าหนูจะต้องไปทางไหนหรือเดินอะไรขอใช้ ขอใช้คำนี้ของพี่เขาได้ไหมหนูไม่รู้ว่าหนูสู้กับอะไร
อืม
ค่ะ ค่ะหนู ประมาณนั้นนะคะ
โอเค
โอเคเนาะ
อ่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เอกสารที่นี่
ถ่ายรูปก่อนนะ
เดี๋ยวยื่นเอก